บ่หรือซื้อ
เพิ่นให้ บ่ได้ซื้อดอกเพิ่นให้
ใกล้สิแห้งแล้วเด้
นั่นจิวานนี่ก็
ตอกจักมื้อแล้วนี่ ไผมาน่ะ แขกมา หือ เราเข้าเรา โอ้ เพิ่นกินอยู่นี้เนาะ โอ้ บ่
งาม
เบิ่งนี่ น้ำกินพี่น้องเอ้ย พี่ โอ้ เบิ่งนี่เป็นฝาอยู่ มันคือบ่ป้านไว้หม่องนี้เนาะ สบายดี สบายดีพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะ พ้อกันคือเก่าคือเดิมเด้อ กับช่องแม่บุญมาเนาะ พ้อกันอีกมื้อนี้ก็ยังอยู่เฮือนแม่ตู้อยู่พี่น้องเอ้ย หรือว่าแม่สาวแต๋วนั่นแหละเนาะ มื้ออื่นแล้วก็บ่ทันได้ไปเกี่ยวข้าวแล้วว่ะ มื้ออื่นก็ได้ละ มื้อวันจันทร์แล้วว่ะเนาะ ก็เลยแวะมาเล่นนำลาวพี่น้องเอ้ย เพื่อว่า FC คิดฮอดคิดถึงเนาะ ทางแม่ตู้เพิ่นก็ได้ ทางสกุลกา ก็เลยสิเข้าไปเยี่ยมยามถามข่าวลาว มาถึงแล้วพี่น้องเอ้ย ก็อยู่นี่คือเก่า ลมวอยๆ พี่น้องเอ้ย เดือน 11 หัวลมต้อง เดือน 12 หัวลมต่าวแล้ว หนาวแน่ๆ คิดฮอดน้องแล้วอันนี้ ยามสิเข้าบ่อนนอนว่าซั่นเนาะ อันนี้ก็คำกลอนจากผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น ผู้ทางแม่ตู้ สบายดีตู้ ตู้เอ้ย สบายดี
สบายดี
เฮ็ดหยังอะนะ
เก็บกวาดนี่ล่ะ
เออ เก็บกวาด
มื้อหนึ่งสามเทื่อสี่เทื่อ
เอาไปตากแม่ จะว่าเจ้าสิตากหนังนะ ใช่หนังนะ
หนังนะกูเลย
โอ้ย นั่นแหละ เขาว่าได้มินกินโพๆ อยู่ ตากแม่
อันนี้เดี๋ยวก็ตก
นอนขึ้นแล้วบ่จัก
บ่มีดอกนอนหั่น
โอ้ เอามาแต่ไสอะนะ
นี่ควายแม่ตู้นี่ตายมื้อนั้น หวานชื่อ จักเลยจักเป็นหยัง ย่าเลยเห็นในชวนหั่น ในชวนหน่อไม้หั่น ตายกับบ้านนี่จักมีนี่ นี่ครบมันบ่จัก
มีงอดบ่จักเนาะ
ยันบ่งูเห่า งู
โอ้ พอจะว่ามินทุยทุยอยู่
นั่นน่ะ
คือบ่เฮ็ดเอาตอกห้อยเอา
อู้ มันค่ำมันมืดแล้ว มื้อนั้นก็ไป 10 โมงซอยหนังมันจะแล้วฮะ
โอ้ อันนี้ ซี้นได้แต่หนังนี่แหละ ได้แต่หนังบ่ ซี้นบ่ได้บ่
บ่มีดอกซี้นหั่น
เพิ่นขายบ่ เพิ่นตก
เพิ่นขาย พูดละแสน
พูดละแสน
ได้ 21 พูด
โอ้ ใหญ่บ่ ควายน่ะ
ใหญ่แล้ว มันเป็นอันนั้นแม่เลยฮะ ควายแม่ใช่ไหม เป็นอันกัน เป็นชื่อเลยนะ ได้แสน สองแสน
ได้ 2 ล้าน โอ้ บ่อนอยู่อันนี้แล้ว <gasps> พอจะว่ามินยังมินยังว่าแต่บ่ได้มินยัง
นึกว่าสิว่ามินแปลกก็ว่า
เฮาว่ามินปลาแดกบ่บ่แล้วว่าหนัง
บ่ได้แม่นนั่งหันเบิ่งก็มันบ่ได้แม่นตากเลยวานนี้เลยหมดมือเจ้ามันนี่ว่าสิตากก็ยันฝนตก
เจ้าว่ากินยังชาหูดังเจ้า
คอยว่าเบิ่งกินมันคือแปลกค่อย
คือกินปลาแดกบ่เจ้าลงมาดมเบิ่งดูบ่เชื่อเฮาเบิ่งดูเจ้ามีหนอนบ่จักเอาถึงอยู่บ่โอ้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 
นี่
ช่วงสิมีหนอนแท้
ใช่น่ะ
ว่าคือแข็งแท้
เอาแช่น้ำเกลือคืนหนึงเลยนี่
เอ อ
แล้วก็เอาแค่นี้ใส่
หนังเค็มแล้วเออเพิ่นเอาให้บ่หรือซื้อ
เพิ่นให้
อืม
บ่ได้ซื้อดอกเพิ่นให้
ใกล้สิแห้งแล้วเด้
นั่นจิวานนี่ก็
ตอกจังมือไอ้นี่
มือ
มันยังซีนกับหนังใส่น้ำกัน
ยามันแช่น้ำกันคือสิเป็นบ่ชังอันนี้
ตัวนั้นมันยังซะพูดเจ้าว่าบ่มีบ่ผู้นอนกิ้งกรุยกรุยลงมาเลยเช็ดบ่นอนตกให้เจ้าเบิ่งลูกกระโตกน้อยนะมีนอนได้หาปลามินปลาแล้วโอ้ยยับมาห่มพี่ ตัวนี้แหละตัวที่มินน่ะ
นี่ครับปลามึงปลาไม่เท่านี่ครับนี่
มึงแน่นอนนะไตอยู่แซวอยู่
ปลาไม่เท่านั่นนั่นแหละฮู้
เอาไปเมียนให้แล้วได้แม่
ไอ้เมียนี่ใช่
เมียนลังอันนั้นแล้ว
พูดละมาเห็นไหม
อืมมีแต่นอน เอาไปใช้น่ะ
นี่แหละตากเอาไว้
เถิงบ่บ่เถิงแม่เอ้ยกระบะกระเพาะเรามินนั่นแล้วบ่แม่นมินหยังดอกเนาะ
เอาเม็นปลานั่นนะคือมันนั่งนี่มันไม่นั่งมันมีนอน
เออ
ว่าอันนี้ก็ตากหมดมือ
เบิ่งย่างมาเบิ่งข้างหลังบ้านแล้วกันลมไปว่อยแท้เย็นจุ้ยๆเนาะอืมบ่แรงแล้วเรามาเฮือนบ่ตาเฒ่าน่ะ
มาอยู่ดอกยังบ่ทันลงเกี่ยวคันลงเกี่ยวแล้วให้เรานอน
เดี๋ยวละนอนนอน
คอยนอนเฮือนคอย
อืมนอนเฮือน
ว่าบ่ได้ดอกนี่
ถ้าบ่ได้แล้ววะคิดฮอดเฮือนคิดฮอดซานน่ะ
ไอ้ฉันก็มันว่านอนหมดหมดช่อง
โตย่างไปทางน่ะโอ้เออ
นอนหมดช่องมันโอ้เขาไปปะบ่ได้ดอกเจ้าเชื่อบ่คน
คะนิ่งอยู่เนาะ
คอยบ่เชื่อนะคอย
เออแนวมันแน่น่ะ
อันนี้ก็ว่าสิจูดก็ยังบ่แห้งนี่เบิ่งนี่
จูบได้ตอนแรงปูมันล่มเจ้าอยู่จู่แล้วมันใหม่กว่านี่นี่ตูบน้อยเจ้าบ่เหลือได้เดือแต่ชื่อเด้
ฝนตก หวานนี่ มันฝนตกวานนี่ก็ตกมื้อชื่นก็ตกแล้วสิจูดก็เป็นจูดนี่มันเปียก
ต้องเคลียร์ออกก่อนเคลียร์ให้มันแห้งก่อนว้าคนก็กินเก่งดีหมากกระถินนี่ยันว่ายัง
เปียก กวาดแล้วสิจุดว่าวันนั้นวานนี่ก็ตกแห้งเติบหุย
แห้งบ่วานนี่
วานนี่ก็แห้งมื้อชื่นนี่ก็แห้ง มันก็สิจุดเป็นจุดนี่
อ่า
อันยังเปียกอยู่นี่
โอ้ แล้วย่างไปบ่ไปนา
ก็ย่างแล้วรถก็ตีนหัวเลย
อ๋อจอด
ว่าสิไปจอดรถนะวานนี่สิไปงานเลยวันนั้นรถ
ว้าจอดไว้ดุหลาย
มันหัว
จอดไว้ดุหลายมาเลยหัวเนาะ
ตั้งแต่เราชื่อใหม่ยังไม่ได้จอดจะถือ
เออ
มันตีนเก่าเลยมันก็ชอบมันละ
อื ม อืมอืมอืม
มันตีนใหม่เอาชื่อรถเก่าเขา
ว้า เบิ่งในไผมาน่ะไปย่างไปเบิ่งดูไผมาน่ะ ไปย่างไปเบิ่งเถอะโอ้ ไผมาน่ะแขกมา แขกมา
มาแล้วแขก
แขก
อยากมาก็มาละ
แขกมาแขกมา
ให้แขกอยู่ผู้เดียวล่ะ
เออแขกมาทางใดแขกน้อย
แขกยันบ่
ไผแหนม ฮะ เอออะสบายดีเด้อแกวมาน้ำไผอะน่ะ
มาเนี่ย
โอ้มาน้ำบ่เวียดอัดซี่ป้าเห็นว่ารถใหม่กะผู้หนึงขี่ตีนบ่
ผู้หนึ่งกี่ตีนผู้หนึ่งกี่
สิใช้ขี่ตีนมันบ่
งัง
เออ
บ่กล้าขี่ข้างหน้าให้อ่ะ
แม่ตู้กับหลานบ่ได้พ้อกันเนาะ
เออ พ่อได้บาน ฮะ
และใช้ขนม
ตำแจ่วกินชมบ่ โอ้ไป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 โอ้ยผู้ ฮะ
อยากกินชม
เราจะกินชมแล้วมาบ่มะขามนะ
โอ้ยเอามาเนาะ
เออไปไปไป
ยังเอ็ด
เอายั่วเอาเจ้าหลานชายเจ้าเบิ่งมึงแตวกัน โอ้มาตามอยู่พี่เบิ่ง เออมาตามแจ้ว อืมอืมอืม สิออกได้บ่มื้อนี้เนาะเขาถมทางนี่ วันนี้ได้บ่สิได้นอนอยู่พี่ เออแล้วเอาเตียงเข้ามาแล้วคักวันยังบ่านี่เนาะ อืม อืม แจ่ว เฮ็ดแจ่วผงบ่ เฮ็ดแจ่วปลาร้า เดี๋ยวบ่จิ มายังลูกเออไปลูกอยากกินน้ำ
ไปกินทำไมไป
บ่มีน้ำกิน
เออผู้
เดี๋ยวมากินอยู่พี่
บ่มีน้ำกินฝนบ่
เดี๋ยวมากินอยู่พี่พี่อยู่รถพี่ลูก
ฝนบ่
ยังบ่ได้ไปตัก
เชี่ย
ตักแล้วตัก
ฝนบ่ตกฝนบ่ตกบ่มีน้ำ
มาพี่มาพี่
วานนี่
ป้าบักพริกแล้วก็หน่วยทอโป้มือนี่
เนี่ย
ฮ่าเตะ
เชี่ยเนี่ยเอานี่
ให้ขี้ตำเจียว
เอาจากน้อยนี่
เอาจักหน่วยแล้วครบอายุ โอ้ย
เพื่อสิครบอายุตาย อายุ 50 ก็ 50 หน่วย
ฝนสิตกแล้วได้นี่ อย่าพาตกเด้อ ข้าวข่อยเกี่ยวหลายซ้ำ
ลงไปสิผู้เดียวเจ้าเขา หมดมือหมดบ้านเขาลง
รถเพิ่นยังเฮ็ดอยู่บ่ทางหะ
โดย
เดี๋ยวนี้ฮอดไสแล้ว เห็นแล้ว เข้ามาในบ้านแล้ว
ยัง
สิเป็นตาออกได้ เห็นบ่รถใหญ่เขาเที่ยว
เห็นอยู่
เออ ใครแน่ซะ คันบ่เห็นรถใหญ่เที่ยวพอแฮงแล้วมื้อนี้
ห่าน มาให้แม่กินน้ำ
แต่ว่าเจ้าสิบ่มาพี้ได้ นะ เราอะ ตอนค่ำสิออกเฮือนลูกเราอะ <laughs> เราบ่เห็นลูกมา ตอนค่ำสิออกไปพุ้นเราอะ หลานมาก่อน หลาน
ตักน้ำบ่
ตักน้ำใส
น้ำสางพุ้นละ
ไปค่ะ ไป ไป
มา
วันนี้ได้สิได้เห็นน้ำสางเรามื้อนี้ บ่อนแม่ตู้แล้วไปตัก
บ่มีน้ำกินเนี่ย ก็
เออ เจ้าก็เคยตักว่าแต่ เออ ข่อย มันมีแต่คอบ่ เออ ไปซะ ไป ไปตักน้ำกันแล้ว
ไปนะแม่
ไปตักน้ำ ไปตักน้ำ บ่าวเวียด ไปเบิ่งน้ำสางกัน จักแล้ว ไปเบิ่งกัน
ไป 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 เดี๋ยว โอ้ย หยอกไว้ตู้ถ่าเดี๋ยว
ตักน้ำบาดนี่ เออ ไปตักน้ำบาดนี่
ไป ไปยัง ไปยัง
ทางใด ทางใดน้ำสางนะ
ทางนี้ ไปทางนี้
หืม เราเข้าเรา
เขาเกี่ยวได้ทางนี้เนาะ
โอ้ เข้างามอีหลีอันนี้ พอเกี่ยวแล้วนี่เขาเจ้าก็จ้างมื้อละแสนได้แต่
บ่ไปเยอะแต่
ป้า ต้องกลืนปลาแดกแล้วถือถ้วยปุ๊กคักแท้วะ ตอนนี้กำลังไปตักน้ำสางอยู่ โอ้ น้ำสางเพิ่นที่กินเบิดบ้านเบิดเมืองบ่ หรือว่าแนวใด
โดย ย้อนยุค
ย้อนยุค
บ้านข่อยก็มีคือกัน
แต่กี้บ้านข่อยก็มี
เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวนี้ก็มีได้
มีบ่
แต่กินน้ำสางคือเก่าบ่ได้
เออ
น้ำบ่ไหลเพิ่นแซ่บ
แม่นบ่
โดย อันนี้แซ่บคือกัน
ลงมุมแล้วบ่จักอันนี้ เอ้ย สิ ฮะ
บ่มีจ้ะ
น้ำสางนะ บ่
ยายบ่มีจ้ะ
ใส่เนาะบาดนี้ อันนี้บ่ โอ้ อันนี้เพิ่นกินเบิดบ้านเบิดเมืองนะ
โดย
คือมีแต่ขี้อันนั้นแท้
เฮาแล้วว่าเขา
โอ้ มันคือน้ำไฮ่นาจ้ะนี่
เขาว่าบัดยามใส่ปุ๋ยหยังนี่เนาะ มันสิบ่
บ่แต้ว อันนี้บ่แม่ตู้เมื่อกินนะ
โดย นี่
โอ้ เพิ่นคือบ่ป้านอันกระแทนาเมียนกันนี่
จะบ่ได้สะ มันสะงาม
มีแต่เถ้าพุ้นน่ะ
โดย
กินน้ำฮักไม้หาอย่าง
น้ำอุดมสมบูรณ์
ปาด
ปลาก็มี
แดง
โห มีน้ำดองตาไอ้ดองปลา
นี่แหละนะ
โอ้เบิ่ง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 
บ่ทันได้ซะ
โอ้เพิ่นกินอยู่นี้เนาะ
โดย
โอ้
โอ้โห
แหวนคันบ่มีน้ำกินคนสิไปตักอยู่หน้าบ่ไร่พุ่นงาม
บ่
งาม
อยู่ใช้น้ำบ่อะไรเพิ่นน่ะอยู่ไส
เบิ่งนี่ น้ำกินพี่น้องเอ้ย พี่ โอ้เบิ่งนี่เป็นฝาอยู่มันคือบ่ป้านไว้หม้องนี้เนาะ โอ้คันว่าป้านนี่ไว้ก็สิไคอยู่เนาะ ไปน้ำดองยาน้ำหักไม้กินแล้วมีแห้งเพิ่นว่า
มา มาไปเมื่อไปเผาหายมากินมะขามไป เอามา
ตายรถบัดนี้
เอามาเอามา
ให้แม่ได้ไหมลูก
ไปไปยัง
โดยบัดนี้ พาดังดังอึบรถ สาวแต๋วมาตักน้ำส้างมานี่
ตักน้ำกิน
ตักน้ำกินให้แม่ตุ แล้วตักเต็มกระถางแล้วเราเมื่อยแล้วก็เลยย่าแล้วว่ะ
โอ้กกตาลคือมีแต่กกตาลสูงแท้ตาลแม่
คันให้ค่อยหาบนี่ เมื่อเทือนเหลือครึ่งนึง คือแอวเฮ็ดแอวอ่อนวะ
เสียแล้ว
<laughs> ฮอดแล้วบาดนี้ มาดูแหละ มาอยู่นี่ปีหนึ่งหาก็เห็นน้ำสางเพิ่นกิน ที่บ้านเพิ่นกิน เมื่อเทือนกันบ่มีแนวตัก มาเทือนกันจังกิน ไปไปไปวายวายข่อยหามาเมื่อยเจ้าสิมาต้อนบ่ ว้าเพี้ย
โอ้โอ้ยังเอาได้สิ
ว้า
ไปเหยียบมาแล้วนะ
เหยียบมาเลย กินเลิศเพี้ยมัน
เอ้ยมันเหยียบแล้วไปจักหัน
งัวเจ้าบ่โตนะ
ไอ้งัวในบ้าน
เออ เจ้าคือว่างัวข่อยแล้วอยู่ดอก
เปิดเผยธุรกิจดิ ไกลเติบพ่อบอลไปตั้งน้ำนะ
บ่ไกลก็ บึดหนึ่ง
ไอ้ดอกคนน้อยๆกับอันคู่น้อยๆเนาะพอดีพอดี
เราว่าให้ข่อยหาข่อยว่าข่อยย่ามันบ่เหลือ
เป็นได
โอ้ข่อยมามันก็ตัวเตี้ยตัวเตี้ยแล้วก็บ่หัก
เหนียวแข็งเหนียวแข็งไปซั่นน่ะต้องคนเหนียวอ่อน
มันต้อง เอาใบตองใส่น้ำข่อยคันให้ข่อยหาบนะ
เอ อ
แต่ซั่นแล้วบ่ยัง
เออ
สบายดีเด้อเนาะ
โอ้ยสำบายดีสำบายดี
เด้อ
ฮอดบ่ห้วยผู้ฮอดบ่
ระวังนะ บ่นี่นะบนดอนนี่นะ
เออ
เดี๋ยวเชียว
เอาห้วยเจ้าก็ใช้ชี้ไปชี้ชุกแม่นห้วยเด้อ
ข่อยก็บ่ได้เห็นห้วยเมื่อกี้นี่เนาะมีแต่ไร่นาเนาะตามๆมาก็ได้
จักห้วยใช้
เพิ่นเอิ้นน้ำสร้างอีหยังวะน้ำสร้างหางไม้หาอย่าง
ว่าดอก
เอ้าแบบเหยียบง่อยคอนน้ำ
โอ้แม่นแล้วฉัน
แบบง่อย
น้ำสั่งหานิ้วชิวจักบ่
หางไม้หาอย่างเลยนะ
ทางไม้หานิ้วโดย
เพิ่นสิตำแจ่วกินส้ม
บ้านเฮานี่น้ำสั่งกงให้ทั้งนี้น้ำสั่งทางไม้หายาง
ข่อยตักบ่ได้เป็นในนั้นสากของให้เสื้อบ่
หว่าคนบ้านใหญ่ตักน้ำสั่งกงให้บ่เป็น
ข่อย อีหลี ข่อยไปได้อยู่หมู่ตักให้แล้วข่อยหาบ
เออ
ข่อยย้านครูตกก็ข่อยตักบ่เป็นข่อยไปนำหมู่
เออ เฮาสิบอกเจ้าเด้อ
ฮะ
คันเจ้าไปตักมันหาเจ้าถือเชือกไปนำมัดหูคูไว้ติดกับนั่น
ไก่ซ้ำเฮ้ยเนาะลูกซ้ำ
เลือกกะลิ
ข่อยไปซ้อมเมืองข่อยหัวใจตกได้
เออ
ไปอยู่ไปตักนะแต่ข้าวสมัยตะกี้บ้านเฮาก็กินอันนั้นแหละ
เออ สมัยเป็นสาวบ่
แม่น
ไปเอามาจ่ายเนาะเบิ่งดูแจวน่ะผ่านอยู่บ่
เบิ่ง
อย่าเนาะ
เจ้าเนาะ ว้าพี่ อันนี้บ่กระตุกตาเฒ่าเจ้าสารนะ
เออกระตกไม่เท่า
ว้าโตพี่น้องแมว
พี่น้องแมว
แจ่วหยังอันนี้เจ้าคือบ่เฮ็ดมีน้ำตาลอยู่บ่
บ่มีแล้วน้ำตาล
โอ้เราบ่มีน้ำตาลเจ้ารับซ้ำสิรับตาบัดนี้เนาะ
ก็อยู่กับบ่ย่างด้วยก็กินล่ะ
เราบ่เฮ็ดมาให้เจ้าได้อันนี้
บ่ เออกินกินกินสตัดคลิปเดี๋ยวสิไปกินบ่ยากดอก
กินกิน
เอาซั่นเป็นจังได๋อาบน้ำเฮ้ย โอ้ยลูกเทวดาหิมะลูกหิมะหิมะ
เหยียบขี้ดิน
ผู้ใดย้อนใหญ่ๆอยู่
เหยียบขี้ดิน
<laughs> แล้วมันบ่มักถือเกิบลาย เกิบบ่ถือก็จังซั่นแล้วเพิ่นว่าเนาะ โอ้ยบัดนี้แล้วสิได้นอนบ้านสีชัย ออกบ่ได้เด้ฝนตก ขอนอนนี่เด้อมื้อแลงนี่สีชัยเด้อ
เอ้ย
<laughs>
มากินข้าวนำกัน
โดยเอาพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็เพิ่นสิกินส้มกินแซ่วสิบุญสิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละลาพาจากไปก่อนพ้อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละสบายดีเด้อสีไซเด้อโดยสบายดีเด้อพุ่นโดยอ่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละสาวโตมลาพาจากไปก่อนขอบคุญขอบคุณทุกคนที่เข้าเบิ่งเข้าชมไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อสำบายดี